Chefpoom
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมภูมินะครับ วันนี้ผมจะมาทำตัวชูหน้าแตกครับ หรือที่เรียกกันว่าชูออคาตาแลงครับ เราจะเริ่มจากการนำเนย 35 กรัมครับ มาทำให้นุ่มครับผม จากนั้นครับผมจะนำน้ำตาลทราย 25 กรัมครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วคนให้เข้ากันดีครับ พอคนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะใส่แป้งเค้กครับ วันนี้ผมใช้ 35 กรัมครับ ใส่แล้วคนให้เข้ากันดีเช่นเคยครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ พอเราคนส่วนผสมเสร็จนะครับ เราจะนำส่วนผสมเนี่ยครับลงในกระดาษไขครับผม จากนั้นนะครับผมจะนำกระดาษไขอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยครับมาทับนะฮะ และรีดให้ได้ความหนาประมาณ 2 มิลลิเมตรครับ แต่ตอนนี้ฮะเราแค่รีดให้มันบางไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมีทริคมาบอกเพื่อนๆอีกหนึ่งทริคครับผม ทริคที่ผมว่าถึงครับก็คือการพับกระดาษไขเนี่ยครับให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับเพื่อที่จะได้ทำงานได้ง่ายและไม่มีส่วนผสมหลุดออกมาจากกระดาษนะครับ ผมมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะครับ พับตามภาพเลยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวไม้รีดของเราเนี่ยครับมาทำให้ส่วนผสมเข้าไปในทุกซอกเลยนะครับ จากนั้นทีนี้แหละครับถึงจะทำให้ได้2มิลฮะ มันจะทำง่ายมากเลยนะครับ นี่ฮะก็ความหนาประมาณนี้ครับ นี่ครับผมต่อมาไปทำตัวชูกันนะครับ เนยที่ผมใช้เนย 25 กรัมนะคะ เป็นเนยจืดนะครับ ผมใช้ไฟอ่อนนะครับ ผมจะใส่น้ำ 60 มิลลิลิตรนะครับ และจะต้มนะฮะ ทำให้ตัวเนยละลายเลยครับ จากนั้นนะครับ ผมจะนำแป้งเค้กทั้งหมด 35 กรัมครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเนื้อเนี่ยฮะ เราจะเรียกกันว่าบานาร์ครับผม จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ผมก็จะให้มันอยู่ในกระทะครับ อีกประมาณ 30 วินาทีครับผม เพื่อที่จะให้มัน แห้งลงอีกหน่อยนึงครับ โอเคครับ เราก็กลับมาที่ตัวหน้าของเรานะครับ พอออกมาจากฟรีซแล้วนะครับ เราก็แกะออกมาเลยครับ ข้างๆผมนะครับ ผมมีตัวคุกกี้คัตเตอร์ครับ เป็นวงกลมไว้ตัดนะฮะ ผมก็ใช้ขนาดไม่ใหญ่มากครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วผมก็กดลงไปเลยครับ ผมจะต้องตัดให้ได้ 6 วงนะฮะ แต่อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ผมตัดไม่พอฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดไม่พอนะคะ เพื่อนๆก็ สามารถนำตัวโดเนี่ยฮะ กลับมาใช้อีกรอบนึงได้ครับ ด้วยการทำให้เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็พับเหมือนเดิมเลยครับ พอพับเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ผมก็นำเข้าฟรีซมาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้คุกกี้คัตเตอร์ในการตัดเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ พอตัวบานาร์ของเรานะครับ หรือตัวเนื้อชูเนี่ยฮะ เย็นลงแล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่ในภาชนะนะครับ จากนั้นครับ ผมมีไข่1ฟองนะฮะ ผมจะตีให้ไข่แตกก่อนนะครับ พอได้แล้วนะครับ ผมจะเทไข่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เวลาคนนะครับ มันจะดูเหมือนเข้ากันยากนะครับ แต่ความจริงแล้วมันเข้ากันได้ แค่ต้องใช้เวลาคนแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยฮะ อย่างที่เห็นว่ามันจะดูไม่เข้ากัน แต่ความจริงแล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใส่ไข่ส่วนที่2ลงไปเลยครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เพื่อนๆนะครับ อยู่ในวันที่มีความชื้นสูง เช่นสมมติว่าวันนั้นฝนตกนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ใส่ไข่หมดก็ได้นะคะ เพราะถ้าใส่ไข่หมด เนื้อของเราอาจจะเหลวเกินไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่วันนั้นไม่ค่อยมีความชื้นเลย เพื่อนๆก็สามารถใส่ไข่เพิ่มได้นิดนึงฮะ ปรับได้นะครับ มันก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะฮะ แล้วผมก็จะนำมาใส่ในถุงบีบครับผม ถุงบีบนี้จะใส่หัวหรือไม่ใส่หัวก็ได้นะคะ วันนี้ผมขอไม่ใส่หัวนะกันครับ ต่อมาครับ เราก็จะมาเริ่มบีบกันเลยนะครับ ถ้าใช้หัวก็ใช้หัวไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณเซนหนึ่งฮะ เซนถึงเซนครึ่งฮะ เนี่ยแล้วผมก็จะบีบให้ได้6อันนะครับ จากนั้นครับเราก็นำตัวแผ่นที่เป็นหน้าของเขาเนี่ยครับ มาวางด้านบนได้เลยครับ อย่างนี้เลยฮะ เราก็ทำให้ครบ6อันเลยนะฮะ อย่างนี้ครับผมก็จะนำไปอบครับที่อุณหภูมิ 180 องศานะครับ เป็นเวลา 20-25 นาทีครับ พออบเสร็จก็จะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ ต่อมาครับก็ถึงขั้นตอนการใส่ไส้แล้วครับ นี่นะคะผมมีไส้นิดหน่อยอันนี้เป็นครีมนะครับที่ผมไปผสมกับเนื้อมะม่วงนะฮะที่ผมไปปั่นนะฮะ ผมก็จะเจาะรูด้านล่างนิดนึงนะคะ เพื่อให้หัวบีบของเราเนี่ยเข้าไปได้นะครับ แล้วผมก็จะทำให้ด้านในเนี่ยมันเต็มเลยนะครับ น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ เราจะรู้สึกได้เวลาถือนะคะ ว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยนะครับ เราก็ใส่ไส้ให้เต็มเลยนะครับ น้ำหนักนี้จะเพิ่มมาเท่าตัวเลยนะครับ นี่ฮะก็เสร็จแล้วครับสำหรับชูวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าครับ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เจอกันฮะ